ศรัทธาที่มาจากใจ คือการให้เท่ากับรักษา หากโลกนี้ยังมีศรัทธา ทุกๆยอมยาก็พ้นทุกข์ระทม
ทางเข้าศิริราช แล้วเราก็จะเดินไป โรงพยาบาลศิริราชปิยการุณ เดินเข้ามาด้านในก็จะเป็นอาคารชัยนาทนเรธรานุสรณ์ บวรสถานพิมุข นี่ทางเข้าอ๋อนี่ทางเข้า อนุสาวรีย์ อะไรอ่ะเสด็จพ่อของในหลวงรัชกาลที่เก้า ไป นี่เราจะเดินไปปิยการุณนะ ใครจะไป โรงพยาบาลปิยการุณต้องมีตังค์เยอะๆหน่อยนะจ๊ะ เออเพราะมันเปรียบเสมือนโรงพยาบาลเอกชน ตึกศรีสังวาล คณะเทคนิคการแพทย์ รถเยอะมากเลยศิริราช ทางไปโรงพยาบาล ศิริราชปิยการุณ นี่อาคารอะไรเนี่ย สีสีรุ้งเลยอาคารนี้อเมซอนคาเฟ่อเมซอน มีต้นไม้ร่มรื่นเลยทาง ด้านหน้าก็จะเป็นตึก ปิยการุณนะ เราก็จะเข้าไป ในโรงพยาบาลปิยการุณ เป็นโรงพยาบาลเอกชนของโรงพยาบาลศิริราชนะจ๊ะ ดูความหรูหรา ต่างกับ ศิริราช ทั่วๆไปเลย ด้านข้างของโรงพยาบาลศิริราชปิยการุณเขาก็จะเป็น โบราณสถานอะไรนะ อ๋อ มันคืออะไรอ่ะ อ๋อเดี๋ยวต้องไปดูใช่ไหม อ๋อลงลงนู้นเดี๋ยวลงไปดูนะ เออ มาหลายรอบแล้ว ห้องเห็น นี่ก็ทำเป็น อนุสรณ์สถานไว้นะ การอนุรักษ์และบูรณะฐานป้อม คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล ดำเนินการอนุรักษ์และบูรณะฐานป้อมสร้างอาคารครอบอ๋อ งานเก็บข้อมูล งานสร้างกำแพงดินงานตัดความชื้นจากแนวอิฐงานบูรณะอิฐ บูรณะแนวอิฐก็จะเป็นแบบนี้ เออ ตรงนี้เมื่อก่อนเป็นป้อมปราการนะ ก็ทำเป็นสัญลักษณ์อนุรักษ์ไว้ณตรงนี้ ไป อันนี้เดินขึ้นมาบนตึก ศิริราชปิยการุณ จะไปดูภายในสิ ภายใน ก็จะเป็นด้านล่างเลยโอ้โหแอร์เย็นฉ่ำเลย ก็จะเป็นร้านอาหาร ร้านอาหารบริการ เออ
ข้างล่างนี่เป็นเซเว่น
บริเวณ ร้านอาหารเยอะแยะเลย ภายในโรงพยาบาลศิริราชปิยการุณ ธนาคารกรุงเทพก็มี เออ โอ้ยแอร์เย็นสบายจริง แอร์เย็นฉ่ำเลยเนาะ เออ มานั่งตากแอร์ <laughs> ไม่ไหวก็ร้อนเหลือเกินข้างนอก อันนี้โซนชั้นหนึ่ง สำหรับผู้มีกระตังนะจ๊ะโรงพยาบาลเนี้ย เพราะค่ารักษาแพง เทียบเท่าเอกชนเลย อันนี้ศูนย์มะเร็งนี่ว่ะเข้าไม่ได้ต้องขึ้นไปข้างบน มา ขึ้นมาด้านบนนี่ชั้นที่สอง ก็จะเป็นเขต
มีก็อยู่ข้างล่าง
เออ เนี่ยด้านนู้น ปะ ดูสิ
อันนี้เป็นเวชระเบียง
เหรอ อ๋อเวชระเบียง ที่ที่กล่องมาตึกนี้ป่ะ เกี่ยวกับตา เออป่ะอันนี้ อันนี้ก่อน คุณหมอ เดินมา ติดต่อช่องสอง นี่บรรยากาศภายในโรงพยาบาลศิริราช ปิยการุณ อันนี้ตรง ชำระนั่นใช่ไหม จ่ายยา
อันนี้จ่ายยาจ้ะ
จ่ายยา เออมานั่งรอโรงแรมไหมล่ะ เออเหมือนโรงแรมเลย ดูบรรยากาศ ด้านนี้ก็จะเป็นศูนย์ศัลยกรรมนะ
โอเคค่าหมอครั้งละสองพัน
ชั้นสอง เออ ค่าหมอคนเท่าไหร่นะ
ครั้งละสองพัน
อืมค่าหมอครั้งละสองพันนะจ๊ะ ส่วนคลินิกนอกเวลาศิริราชเก่าเนี่ย ค่าหมอครั้งละสี่ร้อย ส่วนในเวลากลางวันก็ค่าหมอครั้งละห้าสิบ แต่ปิยการุณนี่ค่าหมอมาทีนี้ครั้งละสองพันนะ เออ ไม่เป็น ไม่โรคหายก็เป็นทรัพย์จางเลยวะ <laughs> เห็นไหมก็มีหุ่นยนต์ด้วย หุ่นยนต์บริการภายในโรงพยาบาลปิยการุณด้วยนะจ๊ะจะบอกให้ เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศรอบๆโรงพยาบาลศิริราชปิยมหาการุณ ดู บริเวณรอบๆสระน้ำ ด้านข้างก็เป็นสระน้ำเลยนะ สระน้ำจะมีผู้สูงวัยมารักษากันเยอะ ผู้สูงวัยที่มีกระตัง สระน้ำหน้าบริเวณ ปิยการุณ มาเดินไปดูสิ มีทั้งหมดหนึ่งสองสามห้าชั้น กว้างใหญ่ สะอาดสะอ้าน บริเวณที่พัก นั่งรอหมอ ด้านนี้ไป ห้องน้ำ เดี๋ยวจะไปห้องน้ำก่อน มีร้านขายอาหารขนมขนม ร้านกาแฟ บรรยากาศผิดกับอีกฟากหนึ่งเลยนะเนี่ย บรรยากาศผิดกับอีกฟากหนึ่งเลย ดู เหมือนโรงแรมเลย เดี๋ยวจะขึ้นไปดูอีกชั้นหนึ่ง อันนี้ชั้นที่สองนะ จะขึ้นไปดูชั้นที่สาม ชั้นที่สาม ชั้นที่สามของโรงพยาบาลปิยการุณ เข้ามาชั้นที่สามก็จะเป็นศูนย์ผิวหนัง ศูนย์เด็ก ศูนย์โรคภูมิแพ้ ศูนย์คอจมูก มันมีร้านขายของเด็กเล่นด้วย เออ ศูนย์เด็ก แล้วก็จะเป็นที่การเงินจ่ายยา เออ อันนี้บริเวณชั้นสาม เห็นวิวรอบๆเลย บรรยากาศดู เงียบๆฮารุฮารา ก็จะมีประมาณนี้นะจ๊ะ โรงพยาบาลศิริราชปิยการุณ สะอาดสะอ้านใหญ่โต มามุมนี้ก็จะเป็น นิทรรศการ โครงการหน่วยแพทย์พระราชทาน เป็นโครงการหน่วยแพทย์พระราชทานของในหลวงรัชกาลที่เก้า โครงการพระราช ราชดำริทางด้านการแพทย์โครงการแรก ซึ่งถือกำเนิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองห้าสอง สองห้าหนึ่งสอง อันเนื่องมาจากที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า เสด็จไปเยี่ยมเยียนที่โครงการชาวเขาและ ทรงพบว่าราษฎรที่มารอรับเสด็จเจ็บป่วยกันมาก อืม อันนี้ก็จะเป็นโครงการหน่วยแพทย์พระราชทานเนาะ ของในหลวงรัชกาลที่เก้า อืม ไปดูโครงการต่อไป โครงการแพทย์พิเศษตามพระราชประสงค์ เป็นโครงการที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงได้ศึกษา และปฏิบัติส่วนพระองค์กับผู้เชี่ยวชาญในด้านศาสตร์สาขาต่างๆ จนได้ผลดีแล้วจึงนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์แก่ประชาชน โดยโครงการแพทย์พิเศษตามพระราชประสงค์เกิดขึ้นครั้งแรกเมื่อปี พ.ศ. สองห้าหนึ่งเจ็ด เพื่อบรรเทาความเจ็บปวดของราษฎรที่นิคมสร้างตนเองพัฒนาภาคใต้ นี่โครงการของในหลวงรัชกาลที่เก้า ตรงนี้ก็เป็นโครงการศัลยแพทย์อาสาราชวิทยาลัยศัลยแพทย์แห่งประเทศไทย ตั้งขึ้นเมื่อพ.ศ. สองห้าหนึ่งแปด หลังจากที่เปิดโครงการแพทย์พิเศษตามพระราชทานประสงค์พระราชประสงค์ในพ.ศ. สองห้าหนึ่งเจ็ด แพทย์ที่อาสาสมัครซึ่งเป็นแพทย์อาวุโสและมีประสบการณ์มากเล็งเห็นความสำคัญและความจำเป็นที่จะต้องมีศัลยแพทย์ อาสาไปช่วยปฏิบัติงานณโรงพยาบาลประจำจังหวัดสกลนคร ในช่วงที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเสด็จ แปรพระราชฐานประทับที่พระตำหนักภูพานราชนิเวศ โดยในภายหลังพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าทรงรับ วิทยาลัยศัลยแพทย์ไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์และเปลี่ยนชื่อเป็นราชวิทยาลัยศัลยแพทย์แห่งประเทศไทยนี่ตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นโครงการต่อไปโครงการอบรมปฐมพยาบาลเบื้องต้น และการช่วยคลอดฉุกเฉินในโครงการพระราชดำริสำหรับตำรวจจราจรเนี่ยไม่มีที่ไหนในโลกแล้วนะเนี่ย เป็นเรียกว่า initiative เลยเนี่ยความคิดสร้างสรรค์จริงๆเริ่มแรกตำรวจและจราจรในโครงการพระราชดำริเป็นโครงการในพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้า พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเนื่องจากทรงเป็นห่วงประสบนิกรในเรื่องปัญหาการจราจรจึงพระราชทานแนวทางปฏิบัติให้แก่ตำรวจเพื่อเป็นแนวคิดไปใช้ในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนและพระราชทานทุนจากทุนจากทรัพย์สินส่วนพระองค์ในการจัดหาเครื่องมือเครื่องใช้รถจักรยานยนต์พร้อมอุปกรณ์อำนวยความสะดวกและพัฒนาบุคลากร เพื่อดำเนินการแก้ไขปัญหาจราจรอัน จะบรรเทาความเดือดร้อนของประสบนิกรได้อย่างรวดเร็วทันต่อเหตุการณ์และมีประสิทธิภาพได้ผลดียิ่งขึ้นโดยโครงการนี้เริ่มดำเนินการมาตั้งแต่วันที่ หก กันยายน สองห้าสามหก เรื่อยมา แต่นอกจากปัญหาที่เกิดจากสภาพการจราจรแล้วยังพบความเดือดร้อนของประชาชนซึ่งต้องการความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนเช่นการนำผู้ป่วยผู้บาดเจ็บหญิงใกล้คลอดส่งโรงพยาบาลรวมถึงการคลอดฉุกเฉินดังนั้นเจ้าที่ตำรวจจราจรต้องได้รับการฝึกอบรมให้เกิดทักษะความรู้ความชำนาญเกี่ยวกับการปฐมพยาบาลเบื้องต้นและการทำคลอดฉุกเฉินเพื่อนำไปช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนสำหรับการฝึกอบรมและฝึกปฏิบัติการช่วยเหลือฉุกเฉินเบื้องต้นการช่วยชีวิตพื้นฐานการฝึกและทดสอบปฏิบัติการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐานการป้องกันการแพร่กระจายเชื้อโรคการช่วยเหลือการคลอดในสถานการณ์ต่างๆและการดูแลทารกแรกคลอดก่อนนำส่งโรงพยาบาล นี้เป็นโครงการพระราชดำริ จราจรเคลื่อนที่เวลารถติดเนี่ยก็เห็นเราก็จะเห็นอยู่บ่อยๆว่า ตำรวจจราจรนี่สามารถ ทำคลอด ให้ ให้ผู้ให้แม่ที่คลอดบุตรบนรถได้นะยอดเยี่ยมจริงๆเลยคือเรียกว่าเป็นความคิดสร้างสรรค์ที่ initiative จริงๆความคิดนอกกรอบจริงๆนะของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โครงการต่อไปก็เป็นโครงการอบรมหมอหมู่บ้านในพระราชประสงค์ เนื่องด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงเล็งเห็นว่าปัญหาด้านการแพทย์และสาธารณสุขเกิดจากการที่ราษฎรไม่ได้รับการรักษาพยาบาลที่ถูกต้องอีกทั้งยังมีสาธารณอยู่ใกล้ หรือบางบ้างก็เกิดจากการอุปโภคบริโภคที่ไม่ถูกสุขลักษณะด้วยเหตุนี้จึงมีพระราชดำริจัดตั้งโครงการอบรมหมอหมู่บ้านในพระราชประสงค์โดยคัดเลือกคนในหมู่บ้านต่างๆมาเข้ารับการฝึกอบรมด้านการรักษาพยาบาลเบื้องต้นการรักษาโรคอย่างง่ายเพื่อให้หมอหมู่บ้านเหล่านี้สามารถช่วยเหลือประชากรในหมู่บ้านได้อย่างถูกวิธีนี่นี่ก็เป็นไอเดียที่ นอกกรอบจริงๆนะเนี่ย เพื่อประสบนิกรของ ในหลวงพ่อหลวงรเก้าจริงๆโครงการหมอหมู่บ้าน ต่อไปก็เป็นโครงการแพทย์หูคอจมูกและโรคภูมิแพ้พระราชทาน ก็คือ อันนี้ก็เป็นโครงการต่อไปเนาะ เออเนี่ย มีหลายโครงการมากเลยเดี๋ยวไปดูโครงการอื่นสิ อันนี้ก็จะเป็นโครงการหน่วยทันตกรรมเคลื่อนที่พระราชทาน คร่าวๆตามนี้ หน่วยทันตกรรมเคลื่อนที่พระราชทาน โครงการแพทย์หลวงเคลื่อนที่พระราชทาน นี่ก็เป็นโครงการพระราชดำริด้านการแพทย์และสาธารณสุขไทยพระเมตตาอันยิ่งใหญ่ของในหลวงรัชกาลที่เก้าเปิดโครงการพระราชดำริในหลวงรัชกาลที่เก้าด้านการแพทย์และสาธารณสุขไทยจากพระราชประสงค์ให้พสกนิกรไทยมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง ถ้าคนเรามีสุขภาพเสื่อมโทรมก็จะไม่สามารถพัฒนาชาติได้ เพราะทรัพยากรที่สำคัญของประเทศชาติก็คือพลเมืองนั่นเองพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าดังกล่าวแสดงเห็นถึงพระมหากรุณาธิคุณอันมากล้นต่อประสงค์นิกรชาวไทยด้วยทรงเล็งเห็นว่ากำลังหลักของประเทศชาติบ้านเมืองก็คือประชาชนชาวไทยหากประชาชนไม่มีพละกำลังหรือมีความเสื่อมโทรมทางด้านสุขภาพประเทศชาติก็อาจจะอ่อนกำลังไปด้วยได้นี่ โครงการทั้งเป็นพันๆโครงการ โครงการทาภระตามพระราชดำริเพื่อประสงค์นิกรของ ปวงชนชาวไทยจริงๆนี่ก็จะเป็นป้าย ประชาสัมพันธ์ ของ โรงพยาบาลศิริราชนี่เจ้าหน้าที่ก็กำลังคุยอะไรกันอยู่ก็ไม่รู้ บริเวณหน้านี้ ไอ้หนูหุ่นยนต์ รบกวนอย่าขัดขวาง หุ่นยนต์ ไปไหนเนี่ย ไปไหนลูก เขามีบริการน้ำด้วยนะเนี่ย เดี๋ยวขอน้ำไปกินหน่อย บริการน้ำด้วย สองขวด
กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน ขอบคุณครับ
สำหรับด้านนี้ก็จะเป็นป้าย Building Directory แต่ละแผนก แต่ละชั้น แผนกเภสัชกรรม ศูนย์ผิวหนัง ศูนย์ออร์โธปิดิก ศูนย์วิทยาศาสตร์นิวเคลียร์ก็มีหลายโรคเลย ก็จะมีเหมือนโรงพยาบาลเอกชนทั่วๆไป ซึ่งตรงนี้เราก็เพิ่งรู้นะเนี่ยว่า ที่โรงพยาบาลเนี่ยรายได้จากโรงพยาบาลศิริราชปิยการุณเนี่ย เขาก็จะเอาไปช่วย กับโรงพยาบาล รายได้จากโรงพยาบาลปิยการุณเนี่ย เขาก็จะเอาไปช่วยเหลือกับโรงพยาบาลศิริราชนะ ช่วยเหลือผู้ยากไร้ ในส่วนที่ คือเอาเงินของคนที่มีเงินนั่นแหละไปช่วยของคนที่ มีรายได้น้อย ก็จะประมาณนี้นะจ๊ะสำหรับบรรยากาศ ศิริราชปิยการุณประมาณนี้จ้า แล้วเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย
โรงพยาบาลศิริราชปิยมหาราชการุณย์ ยึดมั่นในมาตรฐานการรักษาที่เน้นคุณธรรม จริยธรรม และความถูกต้องในการรักษาผู้ป่วยเป็นสำคัญ พร้อมทั้งคำนึงถึงความคุ้มค่าของผู้รับบริการ ขณะเดียวกันยังดำรงไว้ซึ่งแนวคิดในการเป็น ผู้รับบริการทางการแพทย์ที่เป็นเลิศ และผู้ให้นำประโยชน์คืนกลับสู่ศิริราชและสังคมส่วนรวมอย่างแท้จริง
คือพลังแห่งศรัทธาไปทุ่มเทรักษาคนไทยทั้งประเทศ โลกนี้ยังมีผู้ยากไร้ มีคนเจ็บป่วยไข้อนาถา การให้คือพลังแห่งศรัทธาไปทุ่มเทรักษาคนไทยทั้งประเทศ การให้คือพลังแห่งศรัทธาไปทุ่มเทพัฒนาโรงพยาบาลของแผ่นดิน ให้เท่ากับรักษา ให้จะนำพาความสุขี ให้ประนำสิ่งดีๆมาแปลเปลี่ยนเป็นการเยียวยา โลก